สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เมือง Phoenix Town นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนให้ทุกท่านนะครับ ได้ทำความรู้จักกับงานเย็บผ้านะครับผมหรือว่างาน Custom Delivery นะครับ ก็เบื้องต้นนะฮะวันนี้ผมจะนำทุกท่านมาสู่ที่ถนนหมายเลข 8182 นะฮะดูจากใน minimap ก็จะเป็นตัวเลขนี้นะฮะตรงไอคอนที่เป็นรูป C question mark นะครับผม หลังจากที่ทุกท่านมาที่นี่แล้วนะฮะก็ทำการขึ้นไปที่ด้านบนบันไดชั้น 2 ได้เลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะฮะให้เข้ามาที่ห้องนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นอันดับแรกนะครับ แล้วก็ทำดวงตาใส่ที่คอมพิวเตอร์ตรงด้านนี้นะฮะแล้วก็กดคำว่าสั่ง custom นะครับผม สั่ง custom ทุกครั้งนะฮะจะสูญเสียเงินไปที่ 2,000 เหรียญนะครับผม การสูญเสียเงินนี้นะฮะจะเป็นการสูญเสียเงินเพื่อจ้างวานนะฮะหรือบอกพิกัดจุดที่เราจะต้องไปรับ ผ้า cotton นะฮะต่างๆ นี่ก็จะเป็น ใน map ก็จะโชว์ขึ้นมานี้เป็นที่แรกนะครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยวเราไป รับส่งผ้า cotton กันเริ่มต้นด้วยที่แรกกันก่อนเลยนะฮะ โอเคครับผมที่แรกนะฮะให้เรามาแล้วเราหา คุณลุงอับดุลคนนี้นะครับเขาก็จะถือกล่องอยู่ลักษณะประมาณนี้นะฮะให้เราทำมือเป็นรูปดวงตานะครับเป็นดวงตาจ้องมองไปแล้วก็คุยกับเด็กส่งของตรงด้านนี้เราจะได้ผ้า cotton มาชุดหนึ่งนี่ฮะก็จะเป็นที่แรกนะครับ นี่ก็จะเป็นจำนวน cotton ที่เราได้มานะฮะ cotton ที่เราได้มานี่มันจะทำการสุ่มนะครับ จะไม่ได้จำนวนตายตัวว่าครั้งหนึ่งอาจจะได้แบบ1 2 3 4 5ก็แล้วแต่ ดวงแล้วก็โชคชะตาของเรานะครับ แล้วก็ใน minimap มันก็จะขึ้นเป็น จุดที่2นะฮะที่เราจะต้องไปรับ ผ้านะครับผม เดี๋ยวเราไปรับกันครับ เลือกที่ลำบากแต่เนาะ ไปกันนะทุกคนไปกันฮะ มาฮะ เราลองเดินทางไป นี่ครับที่เดิมนะฮะตรงเครื่องหมาย C question mark นะครับ นะฮะ เบื้องต้นนะฮะก็ เราก็จะมาทำการ ใช้คัตตอนตัวนี้นะฮะเย็บผ้านะครับ ตอนแรกเราก็ มองไปที่เครื่องจักรนะฮะแล้วก็เย็บผ้า หลังจากที่เรามีคอตตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะทำการ สอบถามเราว่าเราต้องการผลิตอะไรบ้างนะครับ เย็บเป็นเสื้อคอตตอนก็1คอตตอนก็จะได้1ตัวนะฮะหรือว่าจะผลิตเป็นด้ายม้วน ต้องใช้3คอตตอนนะครับผมก็เริ่มต้นลองดูนี้ก่อนเลยฮะ โอเคแล้วก็ทำต่อนะฮะไหนลองดูเป็นแบบผลิตเป็นด้ายม้วนบ้างนะครับ เราจะมีเสียงนะฮะแตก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 เย็บผ้าอยู่นะฮะโทษที นี่นะครับก็จะมีนี่เป็นเสื้อนะครับแล้วก็นี่เป็นด้ายม้วน นะครับโอเค <coughs> ก็เย็บไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่า ของที่เรามีมันจะหมดนะฮะ ก็เบื้องต้นหลังจากที่เราเย็บไปนะครับ มันจะเพิ่ม skill ความสามารถในการเย็บด้วย ยิ่งเย็บเยอะก็ ยิ่งมีความสามารถเยอะ ยิ่งมีความสามารถเยอะเลเวลด้านซ้ายมือที่เราเห็นนะครับ มันก็จะพาเราไปสู่การเย็บที่ดีขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้น ยิ่งเย็บเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับ นี่เลเวล4แล้วครับ ลองดูด้านนี้เหมือนกันไหมฮะ โอ้ ตรงด้านนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรให้เลือก เย็บค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะ แต่ทุกท่านอาจจะต้องดูนิดนึงนะฮะ ตรงด้าน ต้องการความชื่อเสียงนะฮะ ต้องการชื่อเสียงตรงนี้เนี่ยก็หมายถึงเลเวลที่เราได้ทำไว้มั้งครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งเจอเลเวล4นะครับ ผมก็ จะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ไม่มากนัก นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ นี่ครับ พวกถุงครอบหัวที่เราต้องการนะฮะ พวก ไอเทมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกราะ เสื้อกุชชี่ที่เอาไปขายได้ในราคาสูง หรือว่าเสื้อสุพรีมก็ตามนะฮะ ก็สามารถมาเย็บได้จากตรงนี้เช่นกัน ซึ่งเสื้อที่ขายได้แพงที่สุดก็ต้องเป็นเสื้อชาแนลนะครับ โอเค นี่ฮะ ถุงครอบหัวนะฮะ ถ้าหากใครต้องการ แต่ว่าตอนนี้ผมยังเย็บไม่ได้ ยังไงอาจจะต้องไป อ๋อ นี่ก็คือสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งนะฮะ การเย็บผ้านะครับ ถ้าหากว่าท่านกดลุกมาโดยการกด ES กด X นะฮะ มันจะทำให้เก้าอี้ตัวนี้บั๊กเกิดขึ้น แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปนั่งได้อีกนะครับ จะทำ เรื่องนี้อาจจะต้องแจ้งทางแอดมินให้ทำการรีสคริปต์อยู่ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้กระทำอย่างนั้นสักเท่าไหร่ ในกรณีที่ท่านไม่สามารถที่จะเย็บได้แล้วเพราะของไม่พอให้ท่านกดออกเมนูตรงด้านนี้นะครับ นี่มันก็จะออกมาเก้าอี้ก็จะหายไปเห็นไหมครับ โอเค เบื้องต้นนะผมก็ต้องเป็นช่างเย็บผ้ามือหนึ่งของประเทศนี้ได้เลยนะฮะ ก็เย็บไปนะฮะ โอเคครับ ณ ตอนนี้ก็ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่พูดถึงก็คือว่าผม ในกรณีที่สมมุติว่าผมทำไปเสร็จแล้วบางส่วนแล้วผมอยากจะเอาไปขายเลยนะครับ ผมก็สามารถเข้ามาที่ห้องนี้ได้ครับ จะมีคนที่เขาคอยรับซื้อ ของจากพวกผมอยู่นะฮะ ก็ให้ทำการกดคำว่าขายตรงด้านนี้นะครับ ก็จะมี Cotton Cloth นะฮะ ก็คือเสื้อที่ต้องการขายราคาต่อชิ้นเนี่ยผมได้อยู่ที่ 200 นะครับผม ผมต้องการขาย ทั้งหมดเลยฮะ ก็ได้มา 600 นะครับ ก็อย่างเมื่อกี้นะฮะ ผมได้ทั้งหมด 15 ชิ้น 15 ตัวนะครับ 15 คอตตอน ก็ถ้าผมทำการขาย คอตตอนทำการเย็บตัวนี้เป็นเสื้อธรรมดานะฮะ ผมก็จะได้กำไรค่อนข้างพอตัวเลยทีเดียว แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าผมทำไปเรื่อยๆแล้ว ผมสามารถที่จะอัปเกรดไปเย็บเสื้อผ้าฝั่งนู้นได้เนี่ย กำไรผมก็จะมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำได้แค่เพียง เย็บเสื้อผ้ากระจอกกระจอก ตัวหนึ่งไปวันๆเท่านั้นแหละฮะ โอเคครับผมในส่วนของการสอนเรียนรู้การอาชีพเย็บผ้าก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะ อาชีพนี้ไม่จำเป็นต้อง รับจ็อบหรือรับอาชีพที่ไหนนะฮะ เป็นฟรีแลนซ์ก็สามารถทำได้ เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ก็สามารถทำได้เช่นกัน นะครับผม ยังไงฝากไว้ที่เท่านี้นะฮะ ยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ